โอเคครับน้อง ตอนนี้เนี่ยเราก็มาดูตะลุยข้อสอบนะครับ ข้อที่ 5 ในบทโครงสร้างอะตอมนะครับ ข้อที่ 5เขาถามว่าธาตุที่มีพลังงาน ionization มากสุดในคาบที่ 2 เนี่ยอยู่หมู่อะไรนะครับ เขาบอกให้เติมเฉพาะสัญลักษณ์นะว่าเป็นหมู่ A หรือว่าหมู่ B ให้เอาสัญลักษณ์ 2 ตัวนี้เติมในช่องว่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเราต้องจำไว้เลยนะครับว่าธาตุเนี่ยที่เราคาดคะเนพลังงาน ionization ได้เนี่ยมันจะต้องเป็นธาตุในหมู่ A เท่านั้นนะครับ โดยธาตุในหมู่ B เนี่ยซึ่งเป็นโลหะ transition เนี่ยการคาดคะเน ionization มันค่อนข้างจะยากมากนะครับ เพราะเนื่องจากว่าธาตุในหมู่ B เนี่ยเราไม่สามารถที่จะเดาแนวโน้มค่า ionization มันได้เลยนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะพอเดาได้ว่าธาตุไหนมี ionization มากสุดในคาบที่ 2 เนี่ยก็จะต้องเป็นธาตุหมู่ A เท่านั้นนะครับ ตรงนี้จำไว้ด้วยนะครับว่าธาตุหมู่ A เนี่ยเดาแนวโน้มได้ แต่ธาตุในหมู่ B หรือว่าโลหะ transition นี่เดาไม่ได้ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบไปเลยนะครับว่าเป็นธาตุในหมู่ A นะครับ